สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ ผมอยู่ตรงข้างๆวัดพระแก้วนะครับ ถนนเจริญกรุงเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศนะครับ รอบๆวัดนะครับ หรือว่าสนามหลวงนะครับ มาเดิน เที่ยวชมวิวทิวทัศน์กันนะครับสำหรับวันนี้ ตรงนี้วัดโพนะครับ นี่วัดพระแก้วอยู่ทางนี้เดี๋ยวเดินข้ามทางม้าลายไป โอ้ต้นไม้ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรครับใหญ่ ใจกลางกรุง บ่ายสามโมงครึ่งครับตอนนี้ ด้านในน่าจะปิดแล้วนะครับเพราะว่า เราดูข้อมูลมาแล้วว่าปิดสามโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไป เดินชมวิวกันรอบๆวัดพระแก้วนะครับ อ่าเราเข้ามาเดินชั้นในเพราะว่ามันร่มนะครับ
เพราะว่าโอเค
ฝั่งนี้เป็นกระทรวงกลาโหม สวยงามนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ ริมถนนสนามชัย รถรางนะครับ ฝั่งนี้คือสนามหลวงนะครับ นี่สนามหลวงก็ผมเคยมาดูหนังกลางแปลงที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณปีสองห้า สามสี่นะครับมากับพี่เขยนะครับตอนเข้ากรุงเทพใหม่ๆนะครับ โอ้เป็นร้อยจอนะครับสมัยก่อนวันที่ห้าธันวา เป็นไงบ้างร้อนไหม ไหวไหม
ร้อนมาก
ฮ่าพาเดินนะครับวันนี้เราไม่ได้เอารถมานะครับ มารถเมล์นะครับมารถสาธารณะ อ่าเรามาดูบรรยากาศ ด้านนอกกันนะครับวันนี้ หน้าวัดพระแก้วนะครับเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่เดิน ในทริปเที่ยวกรุงเทพวันนี้นะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ